เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับผมสภาพคุ้มค่าเกินราคานะครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะผม Nissan Cefiro A สามสิบสอง นะผมราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม รถราคาถูกๆครับผมตัวรถกว้างขวางนั่งสบายนะครับ รุ่นนี้นะครับผม คันนี้ปี เก้าเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องเบนซินบวก LPG นะครับผมเป็นแก๊สหัวฉีดด้วยนะครับ ประหยัดกันสุดๆเลยนะผม ภาษีเต็มปีนะครับผม เครื่อง V หก ครับผมเพิ่งวางมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะผมจบๆใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเปลี่ยนนุ่มนวลภายในเบาะหนังนะครับแอร์เย็น ระบบดิจิตอลนะผมแอร์ดิจิตอลนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะผมช่วงล่างก็เพิ่งทำมาใหม่ๆนะครับมีตำหนิแค่สีไม่สวยเท่านั้นเองนะครับผมนอกนั้นก็ใช้ได้เลยปกติเลยนะครับ ขับกันแดดกันฝนนะผมราคามอไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม เครื่องเกียร์ก็เพิ่งจะทำมาครับผมช่วงล่างทำมาก็ใช้กันเกินยาวๆเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่สายสี่ตัดใหม่นะครับผมกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆได้ขึ้นมานะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ